สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมาพบกับสาริกาอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับคือ สาริกาหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับสวยๆเพราะว่าถ้าเดิมๆจากวัดเนี่ยจะมีแบบนี้ด้วยนะเขียนแบบนี้เลยนะครับที่จากวัดเลยจะมีเขียนว่า สาริกาหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย100 บาทนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเช่ามาร่วมประมาณปี3กว่านะครับ2530กว่าเนี่ยทางวัดยังเปิดให้เช่าบูชายังราคา100 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมารับชมด้านในกัน นี่คาถาบูชาเลยนะครับคาถาบูชาเนี่ยหายากกับตัวนกสาลิกานะครับ นี่ครับอมปลุกปลุกลุกแล้วอย่านอนครูกูสอนอย่านอนช้าสาลิกาเจ้าเอ๋ยนะครับตามนี้เลยนะ แล้วก็จะมีบอก ส่วนผสมนะครับของนกสาลิการุ่นนี้นะครับบอกวิธีการใช้นะครับนี่ แล้วก็มีคาถาย่อด้วยไว้ทา หากใครมีแบบนี้นะครับรับเช่าหลักแสนนะครับสวยๆ